สวัสดีครับ คนเนี้ยไอเคนเรียนโคตรเก่งเลยครับ แต่ว่าติดยา สอง สัตว์คนนี้ครับไอเซม เรียนเก่งเหมือนกันครับ แต่ว่าเกเรไปนิดนึง ส่วนคนนี้ครับไอบูมโคตรจะแอค ทำเก่าครับ เกเรติดยาเอาหมดทุกอย่าง ส่วนคนสุดท้ายนะครับโอโม่คนเนี้ยเรียนก็เก่งกิจกรรมก็ดีเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆได้ และมันน่ะจะมาสั่งสอนเพื่อนๆของมัน
เฮ้ย ทำอะไรกันอะแบบนี้ไม่ถูกต้องผมขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
อะไรมึงเนี่ยมันยาอ่อนกูเตะง่ายท้องแล้ว
ถึงผมจะปัญญาอ่อนนะครับ ผมก็ยังรู้นะครับว่าสิ่งที่พี่ทำมันผิด และมีโทษอะไรบ้าง
อ่ะไหนมึงพูดมาสิมีอะไรมั่ง
ตามกฎหมายการที่เราจำหน่ายหรือครอบครองยาเสพติด หรือการรบกวนต่อที่สาธารณะ มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี กับปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
สามฮะ
และถึงแม้ว่าคนอาจจะคิดว่ามันอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดา แต่ความจริงมีสารอันตรายมากกว่า เช่น นิโคติน สารเคมีในไอน้ำ เช่น ฟอร์มาลดีไฮด์สร้างความเสียหายต่อปอดและหัวใจ อาจมีโรคปอดอักเสบอีกด้วย
สามฮะ อ่าอ่ากูไม่เอาละ
อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้ามีความเสี่ยงและอันตรายต่อสุขภาพหลายด้าน แม้บางคนจะมองว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าบุหรี่ธรรมดา แต่งานวิจัยส่วนมากแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีข้อเสียดังนี้ ผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ ไอน้ำจากบุหรี่ไฟฟ้ามีสารเคมี เช่น โพรพิลันไกลดอน กลีเซอรีน สารแต่งกลิ่น ซึ่งเมื่อหายใจเข้าสู่ร่างกายอาจทำให้เกิดการระคายเคืองหรือปอดอักเสบ มีรายงานของผู้ป่วยโรคปอดอักเสบรุนแรงที่เกี่ยวกับการใช้บุหรี่ไฟฟ้า ผลทางจิตใจและพฤติกรรม วัยรุ่นที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามีแนวโน้มจะหันไปใช้บุหรี่ธรรมดาหรือสารเสพติดอื่นๆในอนาคต อาจส่งผลเสียให้มีภาวะจิตกังวล ซึมเศร้า หรือปัญหาด้านการเรียนรู้ ความเสี่ยงจากการระเบิดหรืออุบัติเหตุ อุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้ามีโอกาสระเบิดหรือ รั่วจากแบตเตอรี่ลิเธียม ไอออน ซึ่งอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ ในสารนิโคติน นิโคตินบุหรี่ไฟฟ้ายังคงเป็นสารเสพติดที่กระทบต่อสมอง โดยเฉพาะวัยรุ่นทำให้เสพติดง่าย และมีภาวะต่อการพัฒนาสมอง ผลต่อหัวใจและหลอดเลือด นิโคตินสามารถเพิ่มความดันโลหิต และอัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ สุดท้ายนี้นะครับ พวกเราห้องมัธยมศึกษาปีที่สี่แผนการจัดการ หรือ สี่ทับ MGMT ครับ ก็ต้องขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ พวกเราหวังว่าการแสดงของพวกเรา หรือการแสดงบทบาทสมมติของพวกเรา จะสร้างประโยชน์ต่อพวกท่านได้เป็นอย่างดี และขอให้ทุกท่านนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ